ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ก็ใกล้วันเกิดพี่จ้านเข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเอ่อเรื่องโปรเจกต์ของการโปรเจกต์วันเกิดนะคะ จากทุกทั่วมุมทุกมุมโลกนะคะ เนื่องจากว่าทางกุ้งอ้วนนะคะ ได้มาแจ้งว่าวันปีนี้นะคะ ก็จะไม่มีการจัดงานวันเกิดใดๆนะคะ เพราะเหตุผลบางอย่างของเมืองจีนนะคะ แต่ยังไงเสียเราก็จะได้เห็นโปรเจกต์ที่แฟนคลับทุกๆท่านนะคะทำให้พี่จ้านจ้านนะคะ วันนี้แอดมินก็จะขอยกตัวอย่างนะคะ มาให้เพื่อนๆชมนะคะสำหรับการทำกิจกรรมวันเกิดนะคะ โดยที่จะเริ่มจากประเทศไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งแฟนคลับที่ประเทศไทยนะคะ เริ่มจากโปรเจกต์จากบ้านเซียวจ้าน เอฟ ซี Thailand นะคะ โดยแอดข้าวนะคะ ได้ทำกิจกรรม Charity Project เซียวจ้าน เอฟ ซี Thailand Birthday สองพันยี่สิบสอง นะคะณสถานสงเคราะห์เด็กพิการและทุพพลภาพปากเกร็ดนะคะ หรือว่าบ้านนนทภูมินั่นเองนะคะ ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารเย็นน้องๆผู้พิการนะคะ แล้วก็มอบเงินสิ่งของบริจาคในนามพี่เซียวจ้านนะคะ แล้วก็แฟนคลับชาวไทย อีกทั้งยังเป่าเค้ก Happy Birthday พี่จ้านล่วงหน้าด้วยนะคะทุกคน ต้องขอบคุณเซียวจ้าน เอฟ ซี Thailand นะคะแอดข้าวที่ได้ทำกิจกรรมดีๆ ขึ้นมานะคะ ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ซึ่งแอดข้าวก็ยังทำต่อไปอีกนะคะ ยังไม่หมดนะคะ แล้วก็ต่อกันด้วยนะคะ กิจกรรมจอ แอล อี ดี นะคะ ขึ้นตึก Empire Tower นะคะทุกคน ทางเชื่อมนะคะ การเดินทางก็ไป บี ที เอส สถานีช่องนนทรีนะคะ เดินมาตามทางเชื่อมไปทางแยกนราธิวาสนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ใช้ระยะเวลานะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนั่นเองนะคะที่ เซียวจ้าน เอฟ ซี Thailand นะคะ ได้จัดทำขึ้นมานั่นเองนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือที่ เอ็ม บี เค Hall ตึกมาบุญครองนั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาจะ มีระยะเวลา หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคมนะคะ การเดินทางก็มา บี ที เอส นะคะ ลงสถานีสนามกีฬาแห่งชาตินั่นเองนะคะ ก็จะเห็นป้ายนี้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ น่าสนใจมากเลยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้นะคะ ไปดูกันเลยไปถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ซึ่งเซียวจ้าน เอฟ ซี Thailand นะคะ ได้จัดทำขึ้นนั่นก็คือ รถตุกตุกป้าย Happy Birthday นะคะ มีรูปพี่เซียวจ้านอยู่ อ่ารถหลังรถตุกตุกนั่นเองนะคะจำนวน สิบ คันนะคะสำหรับตุกตุกนะคะ ซึ่งจุดจอดหลักก็จะอยู่โซนสยามนะคะ แล้วก็ เอ็ม บี เค สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็ประมาณหัวลำโพงนะคะ ระยะเวลานะคะก็ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็มีเวลา หนึ่ง เดือนนะคะทุกท่าน แล้วก็มีมินิบัสนะคะ หรือว่าสองแถวสายหนึ่งสองสี่ศูนย์นะคะ อีกจำนวน สิบ คัน ซึ่งเส้นทางก็จะสวนลุมพินีประตูสามนะคะ แล้วก็โรงแรมสุโขทัยนะคะ วิทยุการบิน แล้วก็ตลาดสะพานสามนั่นเองนะคะ อันนี้ใช้เวลาระยะเวลา หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมเลยนะคะทุกคน ใครที่เข้ามาในกรุงเทพนะคะ แล้วก็อยากจะมาร่วมกิจกรรมกับทางเซียวจ้าน เอฟ ซี Thailand นะคะ มาได้นะคะ กิจกรรมดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินต้องหาโอกาสไปสักครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าแอดมินอยู่ไกลนิดนึงนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนั่นเอง สวยงามสวยงามนะคะสำหรับโปรเจกต์ของ Xiao Zhan เอฟ ซี Thailand ทั้งหมดนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเข้าโตอินนะคะ เราก็ไปเจอการจัดทำนะคะ ซุ้มนะคะ ซุ้มวันเกิดของพี่จันจันแบบต่างๆนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้แอดมินของอคุณ เวนนะคะ เขาลงไว้ในโตอินนั่นเองนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ละจุดแต่ละที่ที่เขาลงเนี่ย จัดแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าทางจีนนะคะ ทางสตูดิโอของพี่จันจ้านะคะ ไม่ ได้แบบไม่สนับสนุนการจัดวันเกิดนะคะ แล้วก็มาต่อที่จอ แอล อี ดี Happy Birthday พี่เซียวจ้านะคะ ที่เกาหลีนั่นเองนะคะ ก็ได้จัดทำขึ้นจออย่างสวยงามหล่อเหลาทีเดียวนะคะ ก็ต้องขอบคุณ ทางเกาหลีด้วยนะคะ ที่ทำจอ แอล อี ดี ให้พวกเราได้ชมนะคะ ก็เป็น เรื่องราวดีๆ น่ารักน่ารักนะคะ ของแฟนคลับทั่วโลกเลยนะคะ ของพี่จันจ้านั่นเอง ส่วนแอดมินนะคะ ก็ได้ทำบุญกฐินนะคะ ในนามพี่เซียวจ้านะคะ กับวัดบึงแสนสุขนั่นเองนะคะ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ การทำบุญนะคะ ก็ทำตามสไตล์ของตัวเรานะคะ สะดวกแบบไหนก็ทำได้นะคะ เป็นบุญให้กับพี่เซียวจ้านเมนของเรานั่นเองนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณเซียวจ้านนะคะ เพจเซียวจ้าน เอฟ ซี Thailand ขอบคุณตัวอินนะคะ ขอบคุณทางเกาหลีนะคะ ที่ได้ทำโปรเจกต์ Happy Birthday วันเกิดให้กับพี่เซียวจ้านของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ส่งต่อเรื่องราวดีๆเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อวยพรวันเกิดให้พี่จ้านล่วงหน้านะคะ ขอให้มีความสุขไปที่ไหนก็มีแต่คนรักนะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน